ดีมากในการทำงานเข้าใจปะไม่ต้องเอาออกนะอีดอกอันเนี้ย
เออ อันนี้ไฮไลท์มึงจะพูดดิ
ทำไมมึงเจอคนแปลกๆวะ
เจอเหมือน
ไม่
กูไม่เคยเจอคนแบบแปลกๆขนาดนั้นอะ
เรา มึงตั้งแต่ที่ไม่เหมือนเรา
อีคนแปลกๆอะมันจะดึงดูดคนแปลกๆหรือก็จริงไม่แน่
อ๋อเออน่า
ตรงนั้นมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนฟ้าว
มึงเส้นอะไรอ่ะ
เออจริงๆก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วตำป่า
ไม่ใช่เส้นอะไร
ขนมจีนไง มันควรจะเป็นเห็ด
เส้นน้องแดง
แล้วเส้นเหี้ยอะไรมาอยู่อย่างนี้อ่ะ
ก็ตำป่าไง
เส้นน้องแดงไงพี่เขาเส้นอะไร
ไม่ให้ตำป่าไม่มีเส้นต้องแดงตำป่าคือขนมจีน
ตำซั่วขนมจีนก็ตำป่าใส่หมด
แต่ทุกอย่างเออ
ตำป่าคือตัวม่วงอย่างเงี้ยเหรอ
เข้าป่าเจออะไรอ่ะ
ก็คือวันนี้อยากจะมาคุยในเชิงของทุกคนน่าจะทำงานแล้วก็จะมีเพื่อนร่วมงานถูกไหมฮะก็เลยคิดว่าเพื่อนร่วมงานที่เราเจอเนี่ยแบบใดที่เราประทับใจและแบบใดที่เรารู้สึกว่าแปลก
บอกก่อนว่าจริงๆเราเคยทำงานที่เดียวกันมาก่อน
ๆเออจริงๆเราเคยทำงานที่เดียวกันเคยมีเพื่อนร่วมงานแปลกๆไหม
เยอะเยอะเยอะ
อีเปงก็แปลกอ่ะ
พูดได้เหรอ
คือพวกมึงเนี่ยก็แปลกอยู่แล้วประมาณหนึ่ง
เราคนหน้าด้านอ่ะแปลกปะ
ทุกที่อ่ะ
เอ๊ะลูกค้าหน้าด้านด้าน
เหมือนเคยเจอเลยอ่ะเออแบบเนี้ย
เดี๋ยวหน้าด้านด้าน
พอเราเป็นเซลล์เป็น AE อ่ะ
มีอยู่แล้วทุกคนถ้าเป็น
เราจะเจอลักษณะแบบนี้
หรือยอมมันไม่เข้าใครออกใคร
หรอไม่เคย
แต่มันมีแบบว่าถ้าโดนจับได้เราก็ยังจะหน้าด้านต่อไปอ่ะเช่นการโทรไปบอกลูกค้าคนนั้นว่าเราออกไปแล้วสมมุติสมมุติสมมุติมันคือเรื่องสมมุติแก
มีเหรอ เฮ้ย มีนี่
อ้าว
ตอนนั้นที่หนึ่
มีเรื่องแล้ว
งโชคดีมากที่เราเป็นคนที่สนิทกับลูกค้าอยู่แล้วฮะมึงคนนั้นอ่ะเขานั่งหลังชนกูไว้แต่เราอยู่คนละทีมไงอยู่ลูกค้าโทรมาบอกว่า คนนี้โทรมาว่ะ
อืม
บอกว่าให้ไปซื้อเขาเดี๋ยวให้ราคาถูกกว่า
อืม
แต่การที่เขาโทรไปแอปโพสลูกค้าเราอ่ะก็เรื่องหนึ่งนะ
อืม
แต่การเสนอราคาให้ถูกกว่าเนี่ยมึงเอาราคานั้นมาจากไหนเอ่ยถ้าเสนอราคาถูกกว่าเดี๋ยวกูซื้อมึงเดี๋ยวกูไปขายต่อคนอื่นถ้ามึงกูหาราคาถูกกว่านั้นได้อ่ะ
เขาก็ต้องการแอบโทรลูกค้าเราเปล่า
กูก็ให้เราไหมแต่หันหน้ามาชนกู
เออ
บ้างแบบ ก็แบบ เดี๋ยวก่อนนะมึงคิดว่ากูไม่รู้ใช่ไหมหรือยังไง
อืม
อ๋อมันมีเรื่องนึงคือที่โต๊ะเราสมัยก่อนมันจะเป็นโต๊ะประจำใช่ปะ
อืม
เออตามสไตล์ AE อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่ว่าที่ทำงานอ่ะเขาจะไม่ให้แบบว่าวางพวกเทพวางของมูเตลูอะไรต่างๆเนี้ยมันเขาก็จะไม่ให้วางเขาก็จะมี center ของเขาอยู่ที่หนึ่งเขาไม่ให้ตั้งใช่ไหมเราก็เลยแบบติดรูปแล้ว
อืมอื ม อืม อืม
อืม
มันเป็นรูปที่เราปริ้นด้วยนะง่ายๆแบบเป็นรูปที่เราปริ้นเพราะเราถือว่ามันเป็นแบบ
อืม
เข้าใจ
สื่อทางใจ
อืม
ฝั่งเป็นยาคุดฝั่งหนึ่งเป็นทาเวศมึงมันมีวันหนึ่งเว้ยมันมีคนน่ะเอาอะไรไม่รู้อ่ะไปป้ายตาเว้ย
อื
จริงเหรอ
ม
มันเป็นเหมือนน้ำตาเทียนเว้ยมันเป็นเหมือนที่มันเป็นสี
อืมอืม
อ่าอ่าอ่า
เหลืองๆความแปลกของมันคือมันเลอะแค่ตรงนั้นได้ยังไงมันกูว่ามันเกินไปเว้ยสำหรับการทำอะไรลักษณะแบบนี้คือเราไม่ได้คิดร้ายกับใครไงกูก็เลยแบบชิบหายแล้วใครมาเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วมาเล่นแบบกับของแบบนี้ด้วย
อืม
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 เออก็เลยแบบขอว่าบอกหน่อยว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้สิ่งนี้ภายใน3วันหรือไม่เกิน7วันอะไรเงี้ยช่วยแสดงนิดนึงหรือช่วยเขาเป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าเป็นเขา
อืม
อ่ะ แล้ว
มึงไม่ถึง7 วันอะเหมือนเขาเกิดอุบัติเหตุเว้ยอุบัติเหตุแบบชัดเจนอะเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยน่าจะใช่พอรู้แล้วก็แค่นั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำอะไรต่อหรือว่าจะต้องไปแบบไปเอาคืนเขาอะไรเงี้ย
อืม ก็แค่รู้ว่ามีคนแบบนี้อยู่ในออฟฟิศ
เออมึงแต่มันเกินไปปะ
อาตามมึงเล่ามั่ง
ไม่มีไง
เอาเป็นว่าเจอเรื่องราวแบบน่ารักน่ารักในวงการแบบเวลาเราแบบออกไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะชอบมีแบบว่าอีดอกบางทีไปหาลูกค้าบ่าย
ก็ อืม อืมแล้ว
แล้ว
บ่ายสามเจอกันที่วัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้เจอแค่แบบเพื่อนในทีมในวงการเดียวกันที่เหมือน
คืออะไรวะ
AE อ่ะมันจะมีที่ว่าถ้าไม่หาลูกค้าก็จะอยู่วัดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อ่า
ใช่ใช่
เช่น พระรามสองอาจจะไปไหว้ที่ศาลเจ้าแม่
เอ อ
พูดไม่ได้เดี๋ยว EP แบบเดี๋ยวจะมี EP มาเล่าอันนี้เรื่องนี้เฉพาะ
เดี๋ยวมีมูเตลูโดยเฉพาะเลย
แต่จะบอกว่าเป็นเรื่องราวน่ารักมากเลยเราชอบแบบเอ้าอย่างเงี้ย
คือในวงการนะมาอยู่ต่างที่ต่างที่ต่างไอ้นี่กันก็จริงนะแต่มันคุยกันไงแต่
หรือบางทีก็เจอแบบรู้จักกันอยู่แล้วคนนี้เขาดูแลลูกค้าเดียวกันไงแต่อยู่คนละช่องอยู่คนละอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แต่ไปเจอกันมันตลกมันกลายเป็นเรื่องแบบ
มึงว่านี่เขางงปะเจ้าแม่งงปะอยากได้ลูกค้าตัวเนี้ยคุณลูกค้าเนี่ยก็คือเจ้าเดียวกันแต่คือมาสองคน
ขอยอดเดือนเดียวกัน
แล้วมึงว่าเจ้าแม่จะต้องให้ใครวะ
ให้ใคร
แม่แบ่งไหมแม่ต้องไปโดนใจลูกค้าให้แบ่งครึ่งลูกค้าเงินลูกค้าเงิน
เงินค่ะเงินที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
อุ้ยมึงเคยเจอกันมึงเคยเจอประเภทที่แบบว่าพูดทุกวันปะว่าจะอยากย้ายอยากออกอะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะออกแล้วเคยเจอปะเคยเจอปะ
ว่า
เคย
เจอบ่อยปะ
กูว่าเรื่องเนี้ยเจอปกติเยอะด้วยเป็นเจอแบบบ่อยเลยไม่แล้วทุกวันเนี้ย
ก็ยังมีคนที่อยู่
ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่
พี่ไม่ไหวละหรือว่าพี่แบบมึงกูไม่ไหวละไม่เอาแล้วอ่ะยังอยู่ที่เดิมที่เดิมอุ้ยเราเคยไปสัมภาษณ์งานที่หนึ่งเว้ยสมัยเด็กเรากลับมาปุ๊บอะเจ้านายรู้เลยว่าเราไป
แทบจริง
วันนั้นเลยทุกคน
แล้วพยายามระมัดระวังที่สุดกลัวเจอตอนไหนรู้ปะกำลังจะเดินกลับ
ไม่น่าเจอไม่มีใครเห็น
มึงมุมตึกกำลังจะเดินเข้าที่จอดรถ
อืม
กูเดินเข้าปุ๊บเขาเดินปุ๊บสวนออกมาอ้าว
มาทำอะไร
<laughs> เอาอะไร
จะมาทำอะไรอ่ะ
กูตอบไปว่าอะไรวะ อ๋อมาหามึงมาหามึง
โดนโดนแล้วล่ะ
เมาตัวเองนะป่ะเพราะมันมีคนหนึ่งเว้ยที่ทำงานร่วมงานกับเราอ่ะเขาบอกว่าเราเป็นคนแปลก
ได้ อืม
เขาไปบอกเฟรมเว้ย
ฮะ
ว่าเราอ่ะอยู่ที่ไหนก็เห็นเราเต้นตลอดทุกที่เขาบอกไงวะเขาบอกเฟรมหรือบอกไงวะทำไมพี่เราเต้นได้ตลอดเวลา
กูรู้คือพวกมึงเนี่ยก็แปลกอยู่แล้วประมาณหนึ่ง
อ่ะอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ส่งมาจากปราจีนบุรี มาต่อ
ขอบคุณมากขอบคุณ
เลยเดี๋ยวแกให้คิดว่าตัวเองเป็นคนแปลกไหมในที่ทำงาน
วิ
ไม่แปลก
นี่ว่าเป็นคนตลกนี่ว่าตัวเองเป็นคนตลก
นี่คิดว่าตัวเองเป็นคนแบบ
ตลกเกินตลก
ไม่มีสาระ
ตลกได้ตลอดเวลาตลกแม้กระทั่งเขาคิดซีเรียสกันอะ
นี่รู้สึกว่าใช่เหมือนกัน
เราเล่นเราติดเล่นมีคนบอกเราเป็นเด็ก9ยุค90เด็กยุค 90ติดเล่นเราติดเล่นจริงเราไม่อยากเอาจริงๆหลักๆเราไม่อยากให้แบบภาพรวมเครียดอะแต่จริงๆเราก็รู้สึกว่าเราติดเล่นเกินไป
ไม่มีสาระเราติดเล่น ใช่ใช่ ใช่
แต่เรารู้เรื่องแล้วไงบางอย่างอะ
ใช่ใช่คือเรารู้ว่าเราอ่ะติดเล่นเรารู้แหละ
แล้วเราตั้งใจด้วยนะ
แต่เราเออ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
น้องกวน
มะม่วง
มะม่วง
น่ากินม
กวน
กวนนี่นี่นี่
าก
มีน่ากินอ่ะ
อร่อยมากอันนี้
ครูอ้อ ครูอ้อ ครูอ้อ
นี่
คือมะม่วงกวนอ่ะมันเป็นของดีเมืองปราจีนเพราะว่า
เพราะว่าปลาจีนหัวม่วงเยอะ
ใช่เพราะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนปราจีนเพียงทำอะไรอ่ะ
กินโชว์
อร่อยอ่ะ
มึง
อืม อร่อยไม่หวาน
หวานเยอะเลยหวาน
ไม่หวานมากเพราะว่า
หวานคือหวาน
กินจากอื่นอ่ะหวาน
เฮ้ย
คนดูออก
อาจจะบอกว่าของเนี่ยเพื่อนบอกกันว่าไม่หวานเพราะว่าจริงๆมะม่วงปลาจีนติดเปรี้ยวมะม่วงปลา
อ๋อเออ
เนี่ยไม่ชอบกินหวาน
จีนติดเปรี้ยวอร่อย
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อร่อย
อ่ะแล้วไงต่อมีเรื่องอะไรต่อ
พี่เฟรมเนี่ยไม่เล่าอ่ะไม่เลิศไม่เลิศ
อ่ะถ้าออฟฟิศแรกใช่ไหมก็ไม่ค่อยเจอคนแปลกแต่ว่าจะมีแบบกลุ่มเมาส์ตลอดทุกออฟฟิศมันจะมีแก๊งประจำออฟฟิศแต่ฉันจะเป็นหนึ่งในแก๊งออฟฟิศนั้นจ้ะ
ถือว่าเป็นแกงหลักตัว main
อ๋อ เป็นตัวเมย์ของแบบไอ้นี่เหรอ
ตัว main ของออฟฟิศ
ใช่แล้วฉันก็จะแบบไปเนียนๆนั่งด้วยแบบไปเมาด้วยบ้างแล้วก็คือจะเป็นคนที่รู้เรื่องทุกอย่างของ
เออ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 
จะมีตัวรู้ทุกอย่างไม่ออกความเห็นแต่
บริษัท
มันจะมี <laughs> มันจะมีเออมันจะมีตัวที่มันแบบเอออ
อยู่ไปในกลุ่มอ่ะอีอ่ะ เอออ๋อ
เอออแล้วแบบ
ใช
ตลก
่
ใช่ไม่มีสาระ
เกินตลก
ใช่
ตลกได้ตลอดเวลาตลกในออฟฟิศ
ก็รู้เรื่องของแต่เออแต่ตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่คือตัวเองอะเอาตัวเองเข้าอยู่ตรงนั้น
จนรู้เรื่องแล้วออกมาเมาส์กับอีกกลุ่มนึง
แล้วเอออ แล้วเอออห่อหมก
ใช่ฉันจะเป็นตัวนั้นจ้ะ
นี่ก็แปลกนะนี่ก็แปลกนะ เอ้ยอ่ะถามเรื่องประเด็นนี้หน่อยดิเป็นแฟนกันในออฟฟิศอ่ะนี่ถามเฉยๆนะเราว่าหลายออฟฟิศมีที่ได้คนที่เป็นแฟนกันในออฟฟิศเออถามในความเห็นเราไม่เคยมีอยู่แล้ว
เงี้ย
หล่อวะอะไรหรอ
ใครจะเป็นแฟนกันในที่ทำงานอ่ะมันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราก็บริหารจัดการให้ดีแล้วกันเรารู้สึกว่าถ้าบริษัทมันใหญ่อยู่เป็นคนละแผนกไม่เจอกันอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆกับการทำงานคนละที่แหละเพราะว่าระหว่างวันไม่ได้เจอกันแล้วแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้ามันเล็ก
แล้วไม่มีเอื้อผลประโยชน์อันเนี้ยกูเรากลัวคนจะมองแบบสมมติเช่นถ้าเราทำแบบเนี้ยแล้วเราเป็นคนเราเป็นหัวหน้าเขาอะแล้วเราเลือกแฟนเราหรือเลือกอะไรอย่างเงี้ยอีกคนก็จะมองไม่ดีอันนี้ในมุมอีกในมุมแบบผลประโยชน์หรือแบบ
อืม อืม ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานอ่ะมันส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีผลประโยชน์มากแต่ถ้าเป็นหัวหน้าลูกน้องอันเนี้ยยากในการที่จะจัดการคือ
มันเป็นเรื่องของหัวใจ
ใช่ คือตอนรักกันอ่ะมันก็ไม่ได้เท่าไหร่แต่ตอนที่มันทะเลาะกันหรือมันมีปัญหา
แต่ทะเลาะกันอ่ะใช่จะไม่คุยกันเดี๋ยวมันเสียงานไงเข้าใจป่ะเขาผู้ใหญ่ไม่ถึงอยากให้เป็นแฟนกันไง
อืม อืม แล้วเรารู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งอะที่มันสำคัญละส่วนตัวเป็นคนรู้สึกว่าถ้าเจอกันบ่อยมากหมายความว่าบ่อยมากๆมันจะเบื่อ
จะเบื่อ ก็แล้วแต่
อืมแต่ถามจริงว่าตอนกินข้าวเที่ยงอะไปกินกับแฟนหรือไปกินกับเพื่อน
ไม่เคยมีแฟนไงตั้งแต่เกิดมาเรายังไม่เคยมีแฟนเลยนะ
อ่ะที่มึงเคยเห็นอ่ะเขาไปกินกับข้าวกับเพื่อนหรือกินข้าวกับแฟน
กินด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
แล้วเย็นก็ไปกินด้วยกันอีกอะนะ
ก็เรื่องของเขา
อืม
ก็เขารักกันน่ะ
เออเนาะ
ไปเถอะ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ไปละอิ่มมากวันนี้
นะครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรองใจดีของเรา ขนมครูอ้อฝากด้วย ไม่มีขายนะ ทำเอาสังคม <laughs> เท่านั้น บายบาย